ผมนายแพทย์ภูรีพัทธ์ อรรถเวชกุลนะครับ แพทย์อายุรกรรมโรคปอด คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาครับ ก็วัณโรคนี่เป็นโรคที่มีมานานแล้วนะครับที่เราต้องให้ความสำคัญเพราะว่าถึงแม้ในปัจจุบันจะมีวิธีการรักษาวัณโรคให้หายขาดได้ แต่ว่าในทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยปีละเป็นหลายสิบล้านคนนะครับ หรือในประเทศไทยเองก็มีผู้ป่วยใหม่ปีละหลักล้านคนนะครับ วัณโรคเนี่ยเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คนโดยเฉพาะนะครับ การติดต่อนี่ก็คือติดต่อทาง ลมหายใจแล้วก็ทางอากาศนะครับ คนไข้ที่เป็นวัณโรคเนี่ยเวลาเขาไอจามหรือแม้กระทั่งพูดคุยอะไรเนี่ยเวลามีละอองฝอยออกมาทางลมหายใจหรือว่าน้ำลาย เชื้อวัณโรคก็จะลอยอยู่ในอากาศนะครับ ถ้าเกิดว่า คนที่มาสูดดมหายใจเนี่ยรับเชื้อเข้าไปในปอดก็มีโอกาสติดเชื้อวัณโรคได้ครับ คนไข้ที่มีอาการของวัณโรคเนี่ยก็จะมีอาการไอเรื้อรังนะครับ โดยเฉพาะถ้าไอนานเกิน 2 สัปดาห์ขึ้นไป โดยไม่หายหรือว่าไม่เบาลงเนี่ยก็ต้องสงสัย อาการอื่นที่พบร่วมได้บ่อยก็เช่น มีไข้ตัวร้อนโดยเฉพาะเวลาเย็นๆหรือเวลากลางคืนทุกวัน บางคนก็จะมีเหงื่อออกตอนกลางคืนเยอะๆ มีน้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุ บางคนที่เป็นหนักก็อาจจะมีอาการไอออกเลือดได้ครับ ถ้าเรามีอาการเหล่านี้แล้วเราไปพบแพทย์นะครับ ก็อาจจะส่งตรวจ2อย่างหลักๆนะครับ 1 ก็คือเอ็กซเรย์ของปอด อันดับที่ 2 ก็คืออาจจะส่งเสมหะไปตรวจว่ามีเชื้อวัณโรคอยู่ในเสมหะหรือไม่ ถ้าเจอเชื้อวัณโรคอยู่ในเสมหะก็มักจะวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรค เชื้อวัณโรคเนี่ยต้องใช้ระยะเวลารักษาค่อนข้างนานนะครับ อย่างน้อย 6 เดือนถึงจะหายขาด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรารักษาได้ผลดีก็คือเราต้องกินยาให้ครบกำหนดนะครับ ทุกวันเป็นเวลาติดต่อกันอย่างน้อย 6 เดือน นอกจากนั้นนะครับ คนไข้ที่ป่วยเป็นวัณโรคในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องแยกห้องนอนหรือว่าการทำงานหรือการเรียนถ้าจำเป็นจะต้องอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นต่อได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์แรกของการรักษาครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นระยะแพร่เชื้อแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ นอกจากนั้นอย่างที่เราทราบกันว่าวัณโรคมันเป็นโรคของทางเดินหายใจแล้วก็ปอดนะครับในปัจจุบันคนไข้ที่สูบบุหรี่เนี่ยทำให้ทางเดินหายใจแล้วก็ปอดมีความภูมิคุ้มกันที่ลดลง อาจจะทำให้ติดเชื้อวัณโรคได้ง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเป็นวัณโรคแล้วเนี่ยโอกาสหายขาดก็จะช้าขึ้น ดังนั้นผู้ป่วยวัณโรคทุกคนก็ควรจะงดบุหรี่ด้วยนะครับ ในบรรดาคนไข้ที่รับเชื้อวัณโรคนะครับ นอกจากส่วนหนึ่งที่มีอาการของวัณโรคอย่างที่กล่าวไปแล้ว ก็จะมีคนไข้อีกส่วนหนึ่งที่ไม่แสดงอาการ แต่ว่าถ้ามาตรวจทางผลเลือด หรือว่าตรวจทางผิวหนัง อาจจะพบว่ามีเชื้อวัณโรคซ่อนอยู่นะครับ คนไข้กลุ่มนี้ก็เรียกว่าการติดเชื้อวัณโรคแฝง มีการศึกษาพบว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยติดตามไปในช่วงเวลา 2 ปี มีโอกาสที่จะออกอาการของวัณโรคปอดได้ คนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของวัณโรคแฝงนะครับที่พบได้บ่อยก็คือ 1 ก็คือเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีที่อยู่ในบ้านเดียวกับผู้ป่วยวัณโรคปอดนะครับก็มีโอกาสเป็นวัณโรคแฝงได้มาก กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงก็มีโอกาสเป็นวัณโรคแฝงได้มากกว่าคนปกติครับ ดังนั้นคือถ้าเราทราบว่าเป็นวัณโรคแฝงเราก็ควรจะพบแพทย์เพื่อรักษาอย่างต่อเนื่องครับ